ครับเป็นยังไงบ้างครับตลาดทองสัปดาห์นี้ครับ
เอ่อวันนี้เนี่ยเอ่อเชื่อว่าวันนี้จนถึงวันพุธนะคะ
ครับครับ
การแกว่งตัวของทองคำคงไม่มาก เพื่อต้องการคงน่าจะเป็นการรอความชัดเจนของ เอฟ โอเอ็ม
อืม
ซี ว่า
ครับ
จะมีการแถลงข่าวลดตัว คิว อี ลงมาไหม
อืมครับ
ทีนี้การแกว่งของทองคำเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณการลดของ คิว อี นะคะ
ครับ
ว่าเออถ้าลดเยอะลดประมาณสัก ห้าพันล้านต่อเดือนลงไปเนี่ย
ฮะ ครับ
คงจะมีเอฟเฟกต์กับทองไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าเป็นตั้งแต่หมื่นขึ้นไปเนี่ยก็เชื่อว่าจะมีผลเนี่ยที่กดดันกดดันให้ทองคำเนี่ยน่าจะลงมาย่อลงมา
อืม อืม
จุดสำคัญเรามองกันที่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย นะคะ
อืม
ถ้าไม่สามารถหลุด หนึ่งพันสามร้อย ได้เนี่ยก็น่าจะรับต้านอยู่ระหว่าง
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าหลุดหนึ่งพันสามร้อย
อืม
ลงมาเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต่ถ้าวันพุธที่ที่จะถึงข้างหน้านี้เนี่ย
อืม
เอฟ โอ เอ็ม ซี ไม่มีการลดขนาดของ คิว อี เลยนะคะ
อ่าครับผม
ทองคำก็มีโอกาสที่จะอยู่ระดับทรงจนถึงปรับตัวขึ้นแล้วถ้ามีโอกาสยืนอยู่เหนือระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ได้ โอกาสที่จะกลับไปขึ้นไปแตะ หนึ่งพันสี่ร้อย ก็น่าจะมีอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจากวันนี้ไปจนถึงวันพุธเนี่ยเชื่อว่าน่าจะอยู่ระดับ
ครับ ครับ
หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เป็นไซด์เวย์ค่ะ
อืมครับก็เรียกง่ายว่าต้องจับตาการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลต่อราคาทองคำนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วนอกจากประเด็นเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี แล้วยังมีประเด็นอื่นที่ต้องติดตามไหมครับคุณ
ก็วันพฤหัสเป็นตัวประจำสัปดาห์นะคะผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการเอ่อ
ตะวันครับ ครับ อืม ครับ
ผู้ผู้ขอรับสวัสดิการเนี่ยมาเคลมน้อยที่สุดในในในรอบหลายปีที่ผ่านมาอยู่ที่ระดับสองแสนเก้าหมื่น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาน้อยที่สุดสัปดาห์ถัดไปมันน่าจะมีการปรับตัวขึ้น เพราะตัวนี้เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะมีโอกาสที่จะกดดันทองคำให้ย่อลงมา แต่การประเมินเนี่ยต้องคงจะต้องหลังจาก เอฟ โอ เอ็ม ซี แถลงข่าวแล้วถึงจะประเมินได้ว่าการย่อจะลงมาแค่ไหน เพราะว่าอยู่ที่การปิดของวันวันพฤหัสวันพุธอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
อืมครับผมครับอย่างนี้นี่มีข้อแนะนำกับนักลงทุนยังไงบ้างครับ
ก็อยู่ที่นักลงทุนชอบลุ้นไหมนะคะ ถ้ารับความเสี่ยงได้จะลดสถานะลดพอร์ตลงมา
อืม
แล้วก็อาจจะรอลุ้นบ้างบางส่วน
ครับ
หรือนักลงทุนซึ่งไม่ชอบความเสี่ยงสูง ก็อาจจะปิดสถานะก่อนที่จะถึงการประกาศแถลงข่าว โดยที่ทุกครั้งที่ทองคำขึ้นไปแตะแนวต้านไม่ว่าจะเป็นระดับ หนึ่งพันสามร้อย
ครับ
สามสิบ สามร้อยสามสิบห้า สี่สิบห้า ก็ขายลงมาแล้วก็ลงมาระดับ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยห้า ห้า ก็เป็นจุดที่น่าจะทยอยสะสมค่ะ
ครับผมครับแล้วประเด็นเรื่องของซีเรียนี่ตอนนี้ก็แผ่วๆไปแล้วมั้งฮะ
ค่ะ น่าจะแผ่วเพราะว่าจะมีการเข้าไปตรวจซีเรียอีกครั้งหนึ่งเดือนพฤศจิกายน ว่ายังคงสะสมสารเคมีด้วยปริมาณที่มากไหม
อืม
แล้วก็รับได้ไหมไหมในกลุ่มของผู้เข้าไปตรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะแผ่วไปรอจนกระทั่งถึงพฤศจิกายน เมื่อเช้านี้มีข่าวใหญ่เรื่องนายลอเรนซ์
อ่า
เอ่อเอ่อ
ครับ ถอนตัว
จะไม่ขอสมัครเป็นผู้แทนที่เข้ามาให้เลือกว่าใครจะได้เป็นประธานเฟดคนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ตลาดตอบรับ
ครับ
แล้วก็มีการปรับขึ้นของทองคำนะคะ
อืม
เพราะว่านายลอเรนซ์เนี่ยเป็นคนที่ไม่เห็นด้วยกับนโยบาย
ครับ
คิว อี
อืม
ถ้านายลอเรนซ์ไม่ได้มีไม่ไม่มีโอกาสที่จะเข้ามาได้ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนเริ่มมั่นใจว่าทองคำมีโอกาสที่จะจะปรับตัวขึ้นนะคะ
อ๋อครับแหมก็เรียกว่าส่งผลดีกับตลาดทองคำนะครับคุณลอเรนซ์ไม่ถอนตัวออกไปเนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับแล้วเอ่อตลาดเช้าวันนี้ตลาดเอเชียเป็นยังไงบ้างครับ
เมื่อวันนี้มีการแกว่งตัวประมาณสิบกว่าเหรียญตั้งแต่เปิดตลาดมาทองคำเมื่อเมื่อวันศุกร์ไปปิดตลาดอยู่
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะ
ครับ
แล้วก็มีการดีดตัวไปทำไฮอยู่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสี่ แต่ก็ไม่ผ่านย่อลงมาเอ่อต้องดูค่ะว่าถ้าทองคำหลุดโลเดิมของวันศุกร์รับถัดไปก็อยู่ หนึ่งพันสามร้อยสิบห้า แต่ถ้าไม่หลุดพันโลเดิมของวันศุกร์คือ
ครับ
หนึ่งพันสอง พันสามร้อยยี่สิบห้า ก็มีโอกาสกลับขึ้นไปเทส สามสิบห้า หรือ สี่สิบ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อืมครับผมท้ายนี้มีอะไรจะฝากเอ่อบรรดานักลงทุนครับ
ยังไม่เห็นความชัดเจนเชื่อจากวันนี้ถึงวันพุธก็น่าจะเป็นไซด์เวย์เพราะฉะนั้นเนี่ยทำกำไรระยะสั้นไปก่อนจนกว่าจะเห็นความชัดเจนของตลาดนะคะ
โอเคครับขอบพระคุณมากนะครับคุณพวรรณ์ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับแหมก็ฟังจากคุณพวรรณ์ว่าก็